สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำโลโก้โดยใช้เว็บไซต์ Placeit ก็มาเริ่มต้นกันเลยครับ อันดับแรกเราก็มาที่เว็บ Placeit ก่อน ผมเพิ่งรู้นะว่าเว็บนี้ทำโลโก้ได้ จากนั้นก็มาเลือกตรง All Category ตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งเลือกโลโก้ และตรงนี้ก็พิมพ์คำว่าไอ้ตรงช่องค้นหาพิมพ์คำว่าโลโก้ไปเลยครับ LOGO แล้วก็ Go จากนั้นมันก็จะมีโลโก้มากมายเลยครับ แต่ผมอยากให้มาเลือกตรง Anime โลโก้ครับ มันจะมีโลโก้สวยๆ ที่เกี่ยวกับสัตว์นะครับ ตรงนี้มันมีหลายแบบเลยครับ เพื่อนๆก็เลือกสักอันหนึ่งก็แล้วกัน ผมก็จะเลือกเป็น ผมชอบอันนี้ เมื่อเข้ามาหน้าจอนี้ให้มากดที่ Edit ครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อได้ครับ จาก Franken หนึ่งตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น เอาเป็น Victop V I C T O P เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น Victop ไอ้ตัวนี้ผมก็ใช้ข้างส่วนข้างล่าง อันเล็กๆตรงนี้ผมจะใส่เป็น24แล้วกันครับ Victop 24 เห็นไหมครับ Victop 24 ตรงนี้ก็เล่นกับสีได้ครับ เปลี่ยนสีได้ ก็ผมจะลองเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีเขียวดูVictop 24อ๋อใช่ มันเปลี่ยนแบบอักษรได้เหมือนกันครับ นี่ ตรงนี้ก็เปลี่ยนแบบอักษรได้ครับ ก็มากดที่ More Font นี่ เลือกได้อยากให้เป็นแบบไหน ผมชอบแนวนี้ดูเป็นเลือดหน่อยๆ Victop 24โอเค ส่วนตรงรูปก็เปลี่ยนได้ครับ ก็ให้มากดที่ Edit ครับ มันก็จะมีรูปมากมาย ตรงนี้ก็สามารถเลือกหาได้เหมือนกันครับ ผมจะใส่คำว่าอะไรดีแน่ ผมใส่คำว่า หมาป่าแล้วกันครับ W O L F Wolf ก็จะมีหมาป่ามาครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนสีได้ครับ จะให้เป็นสีเขียวอยู่แล้วก็ได้แต่ผมจะเปลี่ยนไอ้ตรงสีเหลืองเนี่ยที่เป็นลิ้นกับหูเนี่ยให้เป็นสีดำ Big Top 24 ต่อไปก็มาถึงขั้น background ครับ background พื้นหลัง ตรงนี้ก็มากดตรงนี้ครับ background color แล้วมากดเลือกตรงนี้ครับ ให้เป็นพื้นใสครับ เสร็จแล้ว ต่อไปก็เซฟ กดดาวน์โหลด ผมลืมบอกไป คือพอเราเปลี่ยนอันนี้อันนึงเนี่ย อันอื่นๆมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับ พวกตัวอย่าง เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกให้ดูก็แล้วกัน เปิดลิงก์แท็บใหม่ เห็นไหมครับ Big Top นี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น Spooky Game จะเปลี่ยนเป็น 24 เหมือนเดิม แต่ผมชอบแบบเดิมมากกว่า โอเค พอเรากด จากนั้นก็มากดที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็มากดไอ้เครื่องหมายลูกศรคว่ำลงตรงนี้ เรามันโหลดนิดนึง เรียบร้อยแล้วครับ กด click here to download แค่นี้ก็ได้โลโก้ง่ายๆ สวยๆ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ใช้เวลาทำไม่ถึง 5 นาทีเลย เอาล่ะ วันนี้ก็ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ